เมื่อเพื่อนสนิทในวัยเด็กที่เคยรอคอยฤดูร้อนในทุกปีด้วยกันเพื่อกลับมาเจอกันอีกครั้ง แต่วันหนึ่งเธอสูญเสียคนสำคัญในช่วงฤดูร้อนไปทำให้เธอเกลียดฤดูร้อนไปเลยค่ะต่างจากเขาที่เฝ้ารอฤดูร้อนในทุกปีเพื่อกลับเกาหลีมาเจอเธออีกครั้งได้อีแจอุกมาคู่กับชเวซองอึนกับเรื่อง Last Summer ซ่อนรักในหน้าร้อนเล่าเรื่องราวของเพื่อนสนิทวัยเด็ก 3 คนระหว่างแฝดหนุ่มหล่อตระกูลแพ็คและซองฮาคยอง พวกเขาเป็นเพื่อนสนิทที่อยู่บ้านติดกันรั้วเดียวกัน มีแค่ผนังกำแพงบางๆกั้นพวกเขาไว้ค่ะ พวกเขาเติบโตมาด้วยกัน และรอคอยฤดูร้อนในทุกปีพอแพ็คโดฮาเขาไปเติบโตที่ต่างประเทศ เขาจะกลับมาเกาหลีใต้ได้ในช่วงฤดูร้อนเท่านั้นทำให้พวกเขารอคอยหน้าร้อนเพื่อจะได้เจอกันครบ 3 คน แล้วก็รอดูดาวไปด้วยกันค่ะ แต่แล้ววันหนึ่งฮาคยองเกิดสูญเสียคนสำคัญในช่วงฤดูร้อนไปทำให้เธอเกลียดฤดูร้อนไปเลยค่ะ ต่างจากแพ็คโดฮาที่รักฤดูร้อนมาก เพราะเขาจะได้กลับเกาหลีเพื่อเจอซองฮาคยองอีกครั้ง เขาตั้งใจย้ายกลับมาเกาหลีเพื่ออยู่เคียงข้างเธอ แต่ในขณะเดียวกันก็ดันมีทนายหนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีมาตามจีบเธอในช่วงเวลาเดียวกัน เรื่องนี้ได้อีแจอุก comeback มาเป็นฝาแฝดตระกูลแพ็คนะคะ ที่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆ ต่างกันแค่คนนึงใส่แว่นอีกคนไม่ได้ใส่ค่ะ แล้วก็มีคนนึงเติบโตมาเป็นสถาปนิกค่ะ ก็คืออีแจอุกลุคนี้ดูหล่อฉลาดยิ้มเก่งน่ารักมากๆ ค่อนข้างจะพลิกภาพจำจากนายน้อยจางอุกนะคะ ติงดูจาก teaser เดาว่าฝาแฝดคู่เนี่ยชอบนางเอกทั้งคู่แน่นอน แล้วนางเอกก็น่าจะชอบหนึ่งในแฝดนี้แน่นอน แล้วก็มีการสารภาพรักแล้วด้วยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะทำให้นางเอกเกลียดช่วงหน้าร้อนไปเลย ส่วนอีแจอุกของเรานะคะ ชอบหน้าร้อนมากเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามาตามจีบนางเอกค่ะ แล้วดูจาก teaser นะคะ เขาอะย้ายมาอยู่ข้างบ้านนางเอกที่เขาเคยอยู่ด้วยกันสมัยเด็กอะมันน่ารักมากเลย ความเพื่อนสนิทกัน มีความทรงจำด้วยกัน เล่นเกมด้วยกัน รดน้ำต้นไม้ด้วยกัน มันมีความทรงจำที่บ้านด้วยกันเยอะมากๆ ติ่งขอเดานะคะว่าอีแจอุกชอบหน้าร้อนเพราะว่าอะไร ชอบเธอ <laughs> 1 พฤศจิกายนนี้ซับไทยทาง Netflix